สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษของเรานะ แม้ว่าเราจะห่างหายจากการเล่นเกมนี้ไปนานนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องกลับมาเลย เพราะว่ามีการอัปเดตค่อนข้างจะแปลกใหม่ไปเลย แล้วก็ตรงใจผมเป็นพิเศษเลยสำหรับเกมที่เราอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เกมอะไรกันนะวอแต่ว่าเป็นเกม Line Zaku Wars ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหม่มาเลย ซึ่งเอาใจ คนที่ชอบสะสม สิ่งต่างๆในกันดั้มที่ไม่ใช่กันดั้มแล้วก็จะเป็นตัวซาคุที่จะเป็นตัวเด่นในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนกันนะ จากปกติที่เราจะเห็นแต่ กันดั้มกันโดยเสมอมาเนี่ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าการอัปเดตครั้งเนี่ยจะอยู่ไปกับเรานานแค่ไหน แต่ตัวผมเองนะอยากจะให้อยู่ไปสัก ระยะหนึ่งเลยก็น่าจะดีนะถือว่าเป็นบรรยากาศใหม่เลย สำหรับในการอัปเดตของเกม Line Zaku Wars เนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะไปดูกันก็คือตู้กาชา ซึ่งเราก็ไม่ได้เปิดกันมานานนะ อย่างที่ทราบกันก็คือผมจะเก็บเพชรไว้อย่างต่ำอ่ะ สองพันสี่ร้อย เม็ดเพื่อจะทำ Mobile Armor ให้เป็นในระดับดาวสีม่วงสูงๆให้ได้ รวมไปถึงอาจจะเก็บเพิ่มเติมไปถึง สามพัน เม็ดหรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งคาดว่าผมน่าจะไปใช้ในการสุ่มกาชาครบรอบ ห้า ปีของเกม Line Gundam War ก็สามารถรอติดตามกันได้ช่วงนี้ก็อาจจะ ห่างหายจากการสุ่มกาชากันไปตอนนี้ก็จะมีกาชาหลักของตัวเกมก็คือ ห้า ดาวประเภทโจมตี Legend Gundam แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น ห้า ดาวสนับสนุน Force Impulse Gundam เนี่ยก็ถือว่าตอนเนี้ย การใช้ตัวระดับ ห้า ดาวของเกม Line Gundam War เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะมากแล้ว ถือว่า ผมมองว่าเป็นอะไรที่น่าจะจำเป็นกว่าระดับ สี่ ดาวแต่ถ้าใครมีตัวในระดับ ห้า ดาวก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะตัวผมเองก็ยังไม่ได้สุ่มกันไปเลยเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะเก็บไว้รอตอน ห้า ปี แล้วไปสุ่มกันแบบยาวๆเยอะๆเลยตอนนั้นนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตของเกม Line Zaku Wars ก็ต้องมีตัวซาคุมาด้วย ก็จะเป็น สี่ ดาวสนับสนุน ซาคุเฮด เซต้ากันดั้มก็เหมือนจะ ผสมผสานกันระหว่างซาคุแล้วก็เซต้ากันดั้มแล้วก็หัวจะเป็นซาคุแต่ว่าตัวจะเป็นเซต้ากันดั้มแล้วก็จะมีสี่ดาวประเภทโจมตีซาคุทู โดแอนประมาณนี้แล้วกัน สองตัวนี้จะเป็นสองตัวหลักแหละ แล้วก็สี่ดาวเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเยอะ ที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามัน เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้ากาชาชื่อว่า Everybody Saku Saku Pick Up Gacha เกรดสี่ดาว สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะแต่ว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้มีแต่ตัวซาคุด้วยตอนนี้ดูเอาเอาใจคน ชอบซาคุเลยแล้วก็ไม่มีกันดั้มใน ในเกรดสี่ดาวนี้เลยแหละเออก็เอาใจคนที่ สะสมอาจจะเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่กันดั้มบ้างแล้วแหละคราวนี้ อืมก็ถือว่าน่าสนใจเลยแล้วก็เปอร์เซ็นต์ตัวต่างๆถ้าเป็น ซาคุเฮสเซต้ากันดั้มกับซาคุสองโดแอนที่เราดูกันไปอ่ะ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าดูแล้วตัวอื่นมันก็ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แล้วก็ถือว่า อย่างเนี้ยสองตัวที่เราดูกันไปในกาชานี้ น่าจะออกยากครับเพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ต่างจากตัวอื่นเลยก็ต้องวัดดวงกันไป นอกจากนั้นกาชาที่เหลืออยู่อีกหนึ่งกาชาก็จะเป็นสี่ดาวก่อกวน Blast Impulse Gundam ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะถือว่ากาชาตอนนี้ทั้งสามกาชา มีตัวใหม่เข้ามาหมดเลยก็เออเป็นกาชาที่สามารถเลือกกดกันได้เลยว่าจะ สนใจกาชาไหนนะแต่สำหรับตัวผมเองนะ ก็คงจะไม่ได้กดแต่ว่าถ้าเลือกก็คงจะเลือกกาชาเนี่ยเพราะว่ามีตัวซาคุแล้วก็ ไม่มีตัวกันดั้มเลยในกาชานี้ถ้าเป็นสี่ดาวเออถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะไปดูกันก็คือภารกิจอีเวนต์กันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของกันดั้มวอลก็จะมีภารกิจของขวัญต้องมาเล่นทุกวันด้วยจะเป็นการจู่โจมกับ คิวเบเล่ รวมไปถึงอีเวนต์หลักจริงๆแล้วของวันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าแต่เหมือนจะหมดเวลาภายในระยะเวลาหนึ่งวันนะก็ต้องมารีบเล่นกันก็คือ ถึงเวลาของซาคุแล้วซึ่งผมมองว่าอีเวนต์เนี่ย เป็นอีเวนท์ที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพก็คือ ใครมีเวลาก็มาเน้นกดเน้นเล่นกันบ่อยๆก็น่าจะได้คะแนน กันไปดีสำหรับ อีเวนต์นี้ก็ถึงเวลาของซาคุแล้วแล้วก็รวมกันเพื่อเอาชนะซาคุก็ต้องมาเน้นเล่นเน้นเคลียร์กันนะเหมือนจะมีระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับอีเวนต์ถึงเวลาของซาคุเนี่ยก็เน้นเล่นเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้าจะได้พิมพ์เขียว หนึ่งดาวก่อกวนซาคุสองนะต้องเล่นถึง สามหมื่นเก้าพัน แต้มกันเลยทีเดียวก็จะเป็นรางวัลแต่ละบุคคลนะไม่รวมกับคนอื่นก็ต้องมาเน้นเล่นเน้นทำกันเอง ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดนะแต่ว่ามันค่อนข้างจะกระโดดกับ ขั้นอื่นไปพอสมควรนะใคร สนใจน้อยกว่าก็จะมี สามพันเก้าร้อย แต้มได้ตั๋วกาชาโมบิสูสิบเอ็ดครั้งต่อเนื่องเออนี่ก็ถือว่าค่อนข้างดี สามร้อยเก้าสิบแต้มน่าจะถึงกันอยู่แล้วก็ได้ พวกถัง อี เอ็น ต่างๆรวมไปถึงสามสิบเก้าแต้มก็ได้พิมพ์เขียวอยู่แล้วแหละ หนึ่งดาวก่อกวนซาคุสองก็ไม่รู้ว่าจะเก่งด้วยหรือเปล่าแล้วก็ ถ้าทำดาทำลายเซต้า ซาคุเฮสเซต้ากันดั้ม ก็จะได้ของรางวัลด้วยแหละก็ต้องมาเน้นเล่นกัน สำหรับรางวัลสำหรับแต้มสูงสุดก็สองร้อยสามสิบแต้ม ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เยอะมากก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่งท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปนะไหนๆเราก็ไม่ได้เปิดกาชาโดยใช้เพชรกันมานานเราก็เลยจะมาเปิดตั๋วกาชากันแทนนะก็คงจะเน้นตั๋วกาชาที่ดีที่สุดใบสุดท้ายส่งท้ายกันไปสำหรับซุปเปอร์ตั๋วกาชาตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีเยอะเลยสำหรับตัวผมเองก็มีตั้ง ยี่สิบหก ใบลองเปิดดู หนึ่งใบปิดท้ายดูซิว่าจะมีโอกาสได้ตัวสี่ดาว limited ดีๆหรือเปล่าเออแต่พูดถึงมันก็น่าสนใจมากว่าในอนาคตน่าจะมีตั๋ว Mobile Suit ห้าดาวบ้างนะเออมันก็น่าจะดีเฮ้ยสี่ดาว over แต่มันก็น่าจะ over อยู่แล้วแต่ว่า over จะเป็นตัว limited หรือเปล่าเพราะว่าซุปเปอร์ตั๋วกาชามีโอกาสได้รับตัว limited ดีๆด้วยนะได้เป็น ดับเบิลโอ Quanta Full Saber ถือว่าก็พอใช้ได้อยู่นะแต่มันก็เป็นตัวที่ผมมีไปแล้วสุดท้ายนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ของเกม Line Zaku Wars ก็ขอให้เกมนี้อยู่กับเราไปนานๆก็น่าจะดีเหมือนกันนะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ